สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 ตุลาคม 2564 สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม 53 ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน 23 ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน 25 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน 5 ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน